สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
เด็กๆอ่านคำศัพท์ไปพร้อมคุณครูนะคะลูก แล้วก็ทำแบบเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆวงกลมรูปภาพให้ถูกต้องตามคำศัพท์ที่เราออกเสียงนะคะลูก หลงเหยียน หลงเหยียนคือรูปไหนลูก ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าลำไย วงกลมเลย ต่อไปนะคะ สั้นจู สั้นจูคือรูปไหนนะ เก่งที่สุดเลย แปลว่ามังคุดถูกต้องลูก วงกลมค่ะ หน้าต่อไปค่ะ เหลียนอู้ เหลียนอู้คือรูปไหนลูก สุดยอดเลย ถูกต้องค่ะลูก แปลว่าชมพู่ วงกลมเลย ต่อไปฮวนสือหลิวฮวนสือหลิวคือรูปไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆลูก วงกลมฝรั่งเลย หน้าต่อไปเลยนะคะ หมังกัว เอ๊หมังกัวคือรูปไหนนะ ถูกต้องแล้วลูก แปลว่ามะม่วง วงกลมได้เลยลูก ต่อไปนะคะ จุ๋ยจือ จุ๋ยจือคือรูปไหนเอ่ย ปรบมือให้คนเก่งดังๆเลย ถูกต้องค่ะ วงกลมส้มเลย หน้าต่อไปนะคะ บัวหลัวมี่ บัวหลัวมี่อยู่ไหนนะ เก่งที่สุดเลย ถูกต้องค่ะลูก วงกลมรูปขนุนเลย ต่อไปค่ะ ผูเถา ผูเถาคือรูปไหนเอ่ย โอ้โห เก่งที่สุดเลย แปลว่าองุ่นถูกต้องลูก วงกลมค่ะ หน้าต่อไปเลยนะคะ หลี ไหนใครรู้ยกมือบอกเพื่อนหน่อยค่ะลูก ถูกต้องแล้วค่ะ แปลว่าสาลี่ วงกลมได้เลย ต่อไปหลิวเหลียน หลิวเหลียนแปลว่าอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ แปลว่าทุเรียน วงกลมได้เลยนะคะ วันนี้เรามาร้องเพลงผลไม้กันนะคะเด็กๆ สุยกัว
เรามามองสุยกัว สุยกัวแปลว่าผลไม้ เจ้าจือก็คือพุทรา สีกว่าก็คื แตงโม เถาจือก็คือลูกท้อ หมูกวามะละกออิวจือส้มโอ 草莓สตรอเบอรี่ ลีจือก็คือลิ้นจี่ เจียจือก็คือมะพร้าวลิงมองมะนาวยังเถามะเฟือง 菠萝蜜ขนุนผู้เฒ่าองุ่นมังกัวมะม่วง ลีก็คือสาลี ลิวเลียนทุเรียนหลงเอียนลำไย ควานซื้อลิ้วฝรั่งเลียนอู้ชมพู่สันจูมังคุด จีจือก็คือผลส้ม ซื่อเจียก็คือน้อยนา ซื่อจือก็คือลูกพักอิงเทาเชอรี่ฟงหลีสับปะรด จิงกัวก็คือแอปเปิ้ล ปลาเจียวก็คือกล้วยน้ำว้า เสียงเจียวก็คือกล้วยหอมหงเหมาตันเงาะหามีกว่าแคนตาลูป
ไหนใครชอบทานผลไม้บ้างคะ ยกมือโชว์คุณครูหน่อยลูก ผลไม้มีประโยชน์มากมายเด็กๆทานกันเยอะๆนะคะ แต่เอ๊ะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปและอัดคลิปกลับมาอวดคุณครูบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ใจเจียน